สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาเทคโนโลยีค่ะ เรื่องขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ
โดยใช้อินเทอร์เน็ตนั้น จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบนั่นเองค่ะ โดยแบบที่ หนึ่ง คือการสืบค้นแบบ Index Directory นะคะ และแบบที่ สอง คือการสืบค้นแบบ Search Engine ค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จะเรียนวิธีการสืบค้นข้อมูลโดยใช้รูปแบบของ Search Engine นะคะ เราไปดูขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลแบบ Search Engine กันค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับเข้าถึงเว็บไซต์นะคะ ในปัจจุบันจะมีหลายโปรแกรมค่ะ เช่น Mozilla Firefox Google Chrome Microsoft Edge หรือว่า Safari นะคะ หลังจากที่เลือกเว็บไซต์แล้ว ขั้นตอนที่ สอง เข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลค่ะ เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท บิง ดอท คอม หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ค ดอท คอม เป็นต้นนะคะ โดยให้พิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ในช่องที่อยู่ของเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ในที่นี้คุณครูจะใช้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะคะ เมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้ว ขั้นตอนที่ สาม จะต้องระบุคำค้นในช่องค้นหา เพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการ เช่น ทุเรียนนะคะ แล้วคลิกที่ค้นหาค่ะ หรือจะกดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่ สี่ จะแสดงรายละเอียดของเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับทุเรียนขึ้นมานะคะ โดยสามารถคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการได้เลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ข้อมูลที่ได้มาจะมีอยู่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ วิดีโอต่างๆ ทำให้ยากต่อการค้นหาใช่ไหมคะ ซึ่งการสืบค้นข้อมูลนี้สามารถกำหนดประเภทของข้อมูลต่างๆได้ เช่น ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ โดยเลือกประเภทของข้อมูลที่ต้องการสืบค้นที่แถบเครื่องมือในเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล ดังภาพนี้ จะเลือกประเภทของรูปภาพนะคะ ซึ่งผลลัพธ์จากการสืบค้นข้อมูล ก็จะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับคำว่าทุเรียน ภาพต่อไปจะเป็นการเลือกประเภทของวิดีโอ ซึ่งผลลัพธ์จากการสืบค้นข้อมูล ก็จะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับคำว่าทุเรียนนั่นเองค่ะ การบ้าน
มานะคะให้นักเรียนเขียนขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต ว่ามีกี่ขั้นตอนและมีอะไรบ้างนะคะ